สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะครับดอลล่าก็สิเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณพ่อน้อยดาวเรืองครับพี่น้องสิมาตามตัวเลขโครงสร้างนะครับเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับมักบ่มักจังตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
โอ้ ต้นหอมก็งามเนาะพ่อเนาะข้างหลัง
เออเอาจังซั่น
เอาไอ้ดอกดาวเรืองบ่ได้ปลูกแล้วบ่พ่อ
ปลูกแล้วลงแล้วเด้มันทันขึ้น
อ๋อลงแล้วบ่ครับทั้งผลโอ้
ลงแล้ว
ครับ
4 มื้อนี่แหละ
อ๋อลงแล้วแม่นบ่พ่อ
ลงแล้วลง
โอ
ธรรมดานี่ก็ดอก้ดาวเรืองบานเหลืองอลามเด้อครับท่านผู้ชมครับของพ่อน้อยแต่พ่อน้อยก็ปลูกผักงามนะครับต้นหอม
อืม
ผักกาด โอ้
ค่ะ
อันนี้ก็ ใส่สงกรานต์เลยเนาะ
ใส่สงกรานต์พ่อ
ค่ะ
ใส่ปีใหม่ไทยเลย
ครับผม
ค่ะ
ชุดงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มาเลขวิ่ง กับพลอยวิ่งบน6วิ่งล่าง0กับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขโค้งสั่งนะครับ3ตัวเพิ่งหลุดงวดเดียว กับก็ถือว่ามา8กับ6กิโลพอเนาะขาด1ไปเลขโค้งสร้างงวดที่ผ่านมา
ศูนย์ก็เข้า
0กับเข้าพ่อนี่
ค่ะ
แม่นเข้าสี่ตัว
0 นี่ เข้า 4ตัว
ค่ะ
คันได้แปดคันได้เจ็ดกำลังมาแม่นได้หกตัวพอดี
แมน
แม่นค่ะ
ครับ <laughs>
ศูนย์ไม่เลยบ่
มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะคุณพ่อกำลังเขียนให้อยู่ค่ะ
อ่า ครับ เลขโค้งสร้างเนาะพ่อเนาะ
ไม่สิบอก16ซะบ่ฮะเลขนี่ฮะ
<laughs>
เอา สิบ่ตองบ่พ่อ
อ่า
ห่วยห่วยห่วย ผิดที่นี่
ครับ
โอ้ โอ้
อ่า
โอ้
บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
เห็นชัดอยู่พ่อ
เห็นชัดอยู่
เลขโค้งสร้าง901567ครับ
หนึ่งนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ
วิ่งบนบ่พ่อ
ค่ะ
แม่นซุมมัก
สายออกกำลังกายสายมักเมื่อย
แม่นแต่ว่าก็ได้คือเก่าหั่นล่ะบ่พลาด
<laughs>
ค่ะ
ดอก
ครับ
สายวิ่ง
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 ค่ะ
คันได้ซื้อซ้ำสิซื้อกินเหล้าขวดหนึ่งสองขวดก็แล่นจักร้อยหนึ่งก็ได้ตัวเหล้าขวดใหญ่เนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
200ก็ได้
จับคู่
<laughs> โอ้97ก็งามเนาะพ่อ
16ห่วยมันจะเป็นเลขห้าติเอาห้าซะ
โอ้ มันจะเป็นเลขมันจะเป็น15
อยากเป็น
ครับ
<laughs> ค่ะ
15 15อ้อตัวมากวันนี้ตัวนี้
อืม
ผู้
6 7
ผู้มักก็มัก เฮาก็เอาจั่งซี้ก็ได้19 ก็ได้
ครับ
ค่ะ
หรือจะเอา57จั่งซี้ก็ได้
ครับ
ค่ะ ผู้ใดบ่มักตัวที่พ่อจับให้ก็สามารถจับเอาในตารางนี้ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ 95มาอีกแล้ว
เก้าหาเนาะครับ
เอาสี่คู่บ่
ครับผม
ค่ะ
สามตัวมีว่าพ่องวดนี่
มีคือเก่า
ครับผม
ค่ะ
สามตัวก็มีคือเก่า
สามตัวนี่ใส่ตรงข้างนี่ก็ได้พ่อ
ใส่ทางใต้นี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ 916
ครับ
6 7 1
671 โอ้
โอ
ครับ
ค่ะ
เอาเขียนอันนี้เอาบาดนี้
เอาวันที่เนี่ยพ่อ
เอาว่าตอนตัวนี้ คิดให้เพิ่นแหน่หมู่เพิ่นแหน่
67นี่บ่ครับ
แม่น
ตัวเดียวบ่พ่อ
เออเน้น67
ครับ
เน้น 67ตัวในเลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าน่ะเลข
อันนี้วิ่งเนาะ
โอ
หนึ่ง้
ค่ะ หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะงวดนี้พ่อน้อยมั่นใจหนึ่ง
อ่าฮะ
<laughs> ค่ะ
เลขเด่นเนาะพ่อเนาะเลขเด่นเลขวิ่งบนนี้หนึ่งเลยบ่ครับ
แม่นบทหนึ่ง
ครับ ล่างนี้เน้นที่เจ็ด
เน้นที่ 7
โอ้ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งบนวิ่งหกครับล่างวิ่งศูนย์ ครับ กับบ่พลาดครับสำหรับท่านใดที่อยากได้เลขออกกำลังกายครับผม
ไว้หน้าคนน้อยออก
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม อืมเอาครับ เลขโครงสร้างของพ่อหน่อยดาวเรื่องมี 901
ผู้อยากตัดก็ตัดออกก็ได้16
567ถ้าพ่อมักตามที่พ่อจับคู่ให้นี่ก็จับเอาเองนะครับเนาะตามในหลักนี่
แม่น เอา
ครับ
ตามนั้นลักก็ได้เอา
อืม
96 97 67
ครับ อืม
010ก็สิบอกอยู่ดอกติ
<laughs>
ค่ะ
<laughs>
ครับอันนี้เป็นตัวเลขโครงสร้างของคุณพ่อน้อยดาวเรืองเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะครับแล้วก็มีห้ามีหกมีเจ็ดจับคู่ให้นะครับ9 7 6 7นะครับ1 5 9 5นะครับพี่น้องแล้วก็ชุด3ตัว9 1 6แล้วก็6 7 1นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขโครงสร้างทั้งหมดนะครับคันผู้ใดบ่มักตัวที่คุณพ่อน้อยดาวเรืองนะครับเพิ่นได้จับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะเฮาสามารถเอาตัวเลขในโครงสร้างของเพิ่นไปจับคู่เองก็ได้นะครับเพิ่นก็ยังให้เลขวิ่งมานะครับเลขวิ่งของเพิ่นบ่เคยหลุดพี่น้องนะครับตามที่ได้ตามกันมาเนาะพี่น้องเนาะแต่งวดที่ผ่านมาโครงสร้างหลุดนะครับหลุดจับคู่ เลขวิ่งของเพิ่นให้มาวิ่ง 1 กับวิ่ง 7 นะครับ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทาง เอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ พี่น้องมักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ เฮงๆ กันคู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ สวัสดีครับ